สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับครูออนอุมาสุวรรณจูกลุ่มสาระภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านพระสุริโยทัยขาดคอช้างค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเนื้อเรื่องที่อ่านและเพื่อให้นักเรียนรู้ความเป็นมาของเรื่องที่อ่านค่ะ ขอบข่ายของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือความเป็นมาและจุดประสงค์ในการแต่งประวัติผู้แต่งลักษณะคำประพันธ์เรื่องย่อและก็ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ถึงความเป็นมากันก่อนเลยค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะให้ช่างเขียนรูปภาพและให้มีโครงบอกเรื่องพระราชพงศาวดารที่มีรูปภาพติดประจำไว้ทุกกรอบค่ะรูปขนาดใหญ่นะคะมีจำนวนหกบทรูปขนาดกลางและขนาดเล็กมีจำนวนสี่บทด้วยกันค่ะโดยโครงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพระสุริโยทัยขาดคอช้างเป็นโครงภาพโครงที่สิบนะคะแสดงถึงแผ่นดินของพระมหาจักรพรรดิภาพพระสุริโยทัยขาดคอช้างค่ะ จุดประสงค์ในการแต่งนะคะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะข้อที่หนึ่งเพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงไปจนถึงการเชิดชูเกียรติหมู่เสกาอมาตย์นะคะที่มีความกล้าหาญสุจริตและมีความกตัญญูต่อแผ่นดินค่ะข้อที่สองเพื่อให้เยาวชนได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของความเสียสละประโยชน์ส่วนรวมนะคะของวีรกษัตริย์ในสมัยอดีตอย่างเช่นพระสุริโยไทยนะคะเสียสละพระชนชีพของตนเองเพื่อปกป้องพระชนชีพของพระมหาจักรพรรดิค่ะข้อที่สามเพื่อบำรุงและส่งเสริมฝีมือช่างไทยไว้ให้ปรากฏอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เราจะเห็นว่าช่างสิบหมู่นะคะได้ประดิษฐ์ประดอยอะไรออกมาให้เราเห็นบ่อยๆนั่นเองค่ะข้อที่สี่ค่ะเพื่อส่งเสริมนักปราชญ์ให้แสดงความสามารถในการแต่งคำประพันธ์นะคะและเชิดชูเกียรติให้ปรากฏสืบไปค่ะในด้านของประวัติผู้แต่งนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีโดยมีพระราชกรณียกิจสำคัญก็คือการเลิกทาสเป็นการปฏิรูปประเทศในตอนนั้นค่ะงานพระราชนิพนธ์ที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างก็คือบทละครเรื่องเงาะป่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของลักษณะคำประพันธ์ค่ะโครงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพระสุริโยทัยขาดคอช้างใช้ลักษณะคำประพันธ์ก็คือโครงสี่สุภาพค่ะมีข้อบังคับดังนี้ค่ะข้อที่หนึ่งโครงสี่สุภาพหนึ่งบทจะมีอยู่สี่บรรทัดแต่ละบรรทัดเราจะเรียกว่าบาทค่ะข้อที่สองบาทหนึ่งจะมีอยู่สองวรรคด้วยกันค่ะเราเรียกว่าวรรคหน้าและวรรคหลัง วรรคหน้าของบาทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอยู่ทั้งหมดห้าคำ ส่วนวรรคหลังของบาทที่หนึ่ง สอง สาม จะมีอยู่สองคำ ซึ่งบาทที่สี่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็คือวรรคหลังของบาทที่สี่จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คำค่ะ รวมๆแล้วโคลงสี่สุภาพจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบคำด้วยกันค่ะ ไม่รวมคำสร้อยนะคะ เพราะว่าคำสร้อยจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ค่ะ ในรูปของวรรณยุกต์นะคะ เราจะเห็นว่าในปุ่มสีฟ้านะคะ ก็คือรูปเอกและในปุ่มสีดำก็คือรูปโทค่ะ เราจะเรียกว่าเอกเจ็ดโทสี่นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาศึกษาเรื่องย่อกันเลยนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงจากรูปนะคะ กล่าวถึงพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์ของพม่าค่ะ ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงนำกองทัพออกสู้ โดยมีสมเด็จพระสุริโยไทยทรงเครื่องเป็นชายตามออกรบไปด้วยค่ะ เมื่อพระมหาจักรพรรดิเสียทีให้พระเจ้าแปรนะคะ สมเด็จพระสุริโยไทยเห็นท่าไม่ดีค่ะ จึงขับช้างออกรับข้าศึกไว้แทน จังหวะนั้นล่ะค่ะทำให้พระสุริโยไทยนะคะ ต้องพระแสงของ้าวจากพระเจ้าแปรนะคะ ทำให้สิ้นพระชนบนคอช้างค่ะ โดยมีพระราชโอรสสองพระองค์ก็คือพระราเมศวรและพระมหินทราธิราชนะคะ นำพระศพกลับสู่พระนครค่ะในส่วนของวรรณศิลป์นะคะ ในช่วงต่อมาก็คือ ภาพกองทัพอันยิ่งใหญ่ค่ะ ภาพกองทัพอันยิ่งใหญ่เราจะเห็นว่าในบทได้กล่าวไว้ว่ามอญม่านประมวลมา สามสิบหมื่นแฮ ซึ่ง สามสิบหมื่น ก็เปรียบเปรียบกับ สามแสน คนใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยภาพกองทัพระหว่างกรุงศรีอยุธยาและก็พม่า เป็นภาพกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ในภาพที่สองค่ะก็คือภาพการสู้รบอันน่าตื่นเต้น อย่างที่ในคำประพันธ์บอกว่าพลไกกองหน้าเร้าโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคชไทยนะคะ ภาพกองทัพอันยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยเหล่ากองทัพและยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้านั่นเองค่ะ ในด้านต่อมาค่ะก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์การเกิดอารมณ์สะเทือนใจค่ะ อย่างเช่นที่บอกว่าขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉาดฉะขาดแล่งตาบอุระหลุกดิ้นแน่นอนว่าการสิ้นพระชนของ พระสุริโยไทยในครั้งนี้นะคะทำให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจเกิดขึ้น เพราะเป็นการสละพระชนชีพของตนเอง เพื่อปกป้องพระชนชีพของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ค่ะตบท้ายด้วยข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องนะคะ ข้อแรกค่ะ ทุกคนสามารถแสดงความจงรักภักดีและตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ และคุณของแผ่นดินได้ตามโอกาสที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นนักเรียนนะคะกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ สิ่งที่นักเรียนทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของสังคมค่ะ ข้อที่สอง สมเด็จพระสุริโยไทยแสดงความกตัญญูกตเวทิตาด้วยการสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อรักษาพระชนชีพของพระมหาจักรพรรดินักเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถตอบแทนความกตัญญูให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณของนักเรียนค่ะ ข้อที่สามค่ะ เราควรกล้าที่จะทำความดีและเสียสละเพื่อส่วนรวมตามความสามารถ อย่างเช่นในตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ จะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้าง ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ